อ่ะตำครับบัด ยั่วเลยบัด ง่ายๆครับเมนูบ่ได้ยากครับ อ่ะชิม เป็นไง อืม เติมน้ำปลาหน่อย น้ำอะไรนิดนึง ยั่ว อ่ะชิมรูปมัน อืม ชิมน้ำดู อืม น้ำปลา เอามา เอาโอเคครับเรียบร้อย บ่ได้ยากเลย มา เทลงใส่ถาดครับบัด อ่ะ เดี๋ยวเห็นไหมครับนี่ฮะ โอ้เป็นแซ่บครับบัด เมนูง่ายๆครับสำหรับ วันหยุด วันอาทิตย์วันนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากมาย เรียบร้อยครับบัด นี่ มาโอเคบัดนี้เราเตรียมไปกินได้เลยครับ อ่ะเตรียมผัก ไปกินครับตำแตงครับ ผักก็ง่ายๆครับ ผักกระถินถินอ่อนเนาะ อ่ะโอเคครับ
คนทุกคนอดทนกันมากๆหลายเรื่องอยากดู
อ่ะมาพี่น้องบัดนี้ ในเวลาแซ่บแล้ว
หลายอย่างประสาท
อ่ะ ตำแตง
จะรับประทานอะไร
นี่
นี่อันนี้คือเดาว่าน่าจะเป็นเพื่อนครูแหละ
ผักที่เตรียมไว้
เออเพื่อนครูเหมียว เออแต่มาดูหน่วยงาน
มา
ที่มีหน้าที่ดูแลโรงเรียนนี้คุณผู้ชมฮะอย่างสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ลงมือแซ่บกันเลย
อย่างสพฐครับพอรู้เรื่องนี้ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะเพราะว่าท่านผอ.นอกจากกระแสสังคมที่ทัวร์ลงแล้วเนี่ย
อืม
ก็ไปในทางเดียวกันก็คืออาจจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่ที่ไปตำหนิครูเหมียวแบบนั้น
บ่แซ่บก็ต้องแซ่บ ว่าตำเอง
นี่คือนายสุชาติพุทธลารัตน์เป็นผอ.
ขอบคุณเอฟซี
เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่งบอกว่าได้เรียกทั้งครูเหมียวและผอ.ท่านนั้นมาพบมาเคลียร์กันแล้วมาทำความเข้าใจ
ครับที่ให้แตงมากครับ ให้แตง รวมกับ
ฝั่งผอ.ชี้แจงว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิด
มะเขือเนาะ
เบื้องต้นเนี่ย มีการตั้ง
เดี๋ยวมื้อแลง